มึงรู้ไหม หน้ากูไม่ล้าง ฟันกูไม่แปรง กูแดกข้าว แล้วกูก็จะมาสอน กูจะมาบอก กูจะมาถอกกระดอ ให้มึงอมขวยแต่เช้าเลย วันนี้ กูจะบอกพวกมึงให้นะ เวลามึงป่วยเนี่ย มึงไปหาหมอมนุษย์ใช่ปะ พยาบาลเขาก็จะซักประวัติ ชื่ออะไรคะ เป็นอะไรมาคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ จากนั้นมึงไปเจอหมอปุ๊บ หมอก็จะซักประวัติ หมอก็จะวินิจฉัยว่ามึงเป็นอย่างนั้น มึงเป็นอย่างนี้ จากการซักประวัติของมึง เอ่อ หมอเขาก็จะจัดยาให้มึง เอาไปแดก ซึ่งมึงจะไม่มีวันหาย มึงจะไม่มีวันหายขาด ถ้ามึงไปหาหมอมนุษย์ ไอ้เหี้ย กูจอมมารจิตวิญญาณ กูเป็นหมอจิตวิญญาณ ไอ้เหี้ย มึงมาหากูทุกคน ไม่ว่ามึงจะป่วยเป็นเหี้ยอะไร มึงหายขาดทุกคนแน่ ถ้ามึงเชื่อฟังกู ถ้ามึงกราบตีนกูนะไอ้สัตว์ หมาแม่งหอน เป็นสัญญาณบอกเลยว่ากูเนี่ยหมอจิตวิญญาณของแท้และแน่นอนเหี้ย กูจะบอกมึงให้นะ กูเป็นหมอจิตวิญญาณอ่ะ กูรู้ กูเห็น กูเข้าใจมึงหมด ไอ้สัตว์ แต่เผอิญ จิตวิญญาณมันอยู่ในร่างมนุษย์ ซึ่งความรู้ความทรงจำสิ่งที่กูจะสามารถ เอ่อ เข้าใจได้เนี่ย มันไม่ไม่ไม่ได้มาอยู่ในร่างมนุษย์ทั้งหมด มันแบ่งส่วนมา เพราะว่ามนุษย์เนี่ยถูกควบคุมไปด้วยเอ่อ time and space หรือเวลาและสถานที่ทำให้เรามีตัวมีตนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เวลามึงมาหาหมอจิตวิญญาณนะไอ้เหี้ย กูจะเข้าใจมึงได้ยังไง เพราะกูอยู่ในร่างมนุษย์มึงก็อยู่ในร่างมนุษย์ความรู้ความทรงจำที่กูมีอ่ะ มันไม่ได้อยู่แบบจิตวิญญาณ มันแบ่งภาคส่วนมาอยู่ในร่างมนุษย์นี่เหี้ย กูจะเข้าใจอาการป่วยของมึงความเจ็บป่วยของมึงได้ยังไง ถ้ามึงไม่บอกเรื่องราวในชีวิตมึงให้กูรู้อีควาย ถ้ามึงไม่สั่นแตกไม่บอกนิสัยไม่แสดงตัวตนในกลุ่มจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งให้กูรู้กูจะวินิจฉัยได้ยังไงว่ามึงป่วยเป็นโรคอะไรอีโง่ อีรี มึงเข้าใจไหมอีสัตว์ มึงมาเล่นในกลุ่มนี้มึงต้องแสดงตัวตนมึงต้องมีตัวตนมึงต้องแลดมึงต้องลั่นมึงต้องมีชีวิตในกลุ่มนี้มึงต้องแสดงชีวิตและตัวตนของมึงในกลุ่มนี้อีควาย กูถึงจะช่วยมึงได้ว่ามึงเจ็บป่วยเป็นอะไรมาอีสัตว์ ถ้ามึงเป็นจิตวิญญาณและกูเป็นจิตวิญญาณที่ไม่ได้มาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยกูจะช่วยมึงได้ แต่มึงกับกูต่างคนต่างแบ่ง part มาอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ย มึงต้องบอกมึงต้องเล่าชีวิตมึง กูถึงจะเข้าใจชีวิตมึงแล้วกูถึงจะช่วยมึงได้อีดอกอีควายอีลีหน้าโง่อีนักสะกดจิตหน้าโง่อีหน้าส้นตีน มึงไปหาหมอมนุษย์มึงยังต้องเล่าประวัติเขาจะต้องซักประวัติมึงแล้วเขาจะจัดยาให้มึง หมอจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างมนุษย์นี่เหมือนกัน กูจะต้องรู้ชีวิตมึง กูจะต้องรู้ตัวตนมึงกูจะต้องรู้นิสัยใจคอของมึงบ้านช่องห้องหับความเหี้ยความเลวต่างๆของมึงกูถึงจะได้วินิจฉัยชีวิตมึงได้กูถึงจะได้จัดยาและให้ยา เพื่อให้มึงเอาไปแดกให้หายขาดได้อีดอก มนุษย์เนี่ยไว้ยังไงมันต้องสื่อสารให้เข้าใจกันและกัน กูเป็นจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างมนุษย์กูจะวินิจฉัยมึงได้มึงก็ต้องสื่อสารชีวิตมึงออกมาอีเหี้ยมึงต้องเปิดเผยแสดงออกให้จิตวิญญาณได้รับรู้อีโง่อีควาย งั้นกูจะช่วยมึงได้ไงอีสัตว์ กูร้องห่มร้องไห้ไปให้มึงนะไอ้เหี้ย มึงต้องแสดงตัวตนในกลุ่มอีโก้มันทำให้มึงปกปิด ไม่ยอมบอกอำพรางความจริง มึงจะต้องเปิดเผยเรื่องราวของมึงในกลุ่มถ้ามึงอยากจะหายดีอีโง่อีควาย ถ้ามึงอยากจะตายกับอีโก้ก็ตามใจมึงอีเหี้ย